นะครับก็คงไม่ได้เข้าแต่เราจะไปตรงนี้คืนนี้นะครับ นี่ครับ Garden by the Bay ครับเดี๋ยวเราลงแล้วนะครับเพราะว่าฝนกำลังมา
ถ้าพี่ถึงแล้วนะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปีศาจหมูออนทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราไป on tour กันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อ อ่าแอร์พอร์ตลิงก์ครับ เข้าสุวรรณภูมิ ครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณสนามบินดอนเมืองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ อาคารหนึ่งครับผู้โดยสารขาออกครับ ก็ตอนนี้จริงๆแล้วเป็นเวลาที่ เริ่มที่จะเช็คอินได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เช็คอินมานะครับสำหรับของแอร์เอเชียนะครับตอนนี้แปดโมงครึ่งครับ เอ่อสำหรับของผมเช็คอินมาจากที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะ อ่าเดี๋ยวเราจะ จริงๆทางแอร์เอเชียเขา บอกว่า เราสามารถถือตัว e-boarding pass ตัวนี้ครับขึ้นเครื่องได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องปริ้นตั๋วแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจครับ เดี๋ยวเรา มาลองใช้งานไอ้ตู้นี้ดูนะครับ นี่นะ สำหรับมือใหม่ อย่างผม แล้วก็ คนที่ยังไม่เคยใช้งานมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเราจะใช้งานกันยังไง
โปรดทราบขอเชิญคุณอรรถพงษ์ ศรีสวัสดิ์ คุณอรรถพงษ์ ศรีสวัสดิ์ กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ตัวผู้โดยสารหมายเลขหนึ่งบริเวณทางผู้โดยสารขาออก ชั้นสามการบินขอบคุณค่ะ
ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็ ตอนนี้เกตเปิดแล้วนะครับอยู่ที่ เกตห้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ ตอนนี้เรียกบอร์ดขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ไฟที่จะเดินทางสู่สิงคโปร์ ครับ เอฟ ดี สามห้าเจ็ดครับ ตรงเวลามากนะครับ
At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tags to inflate your life vest.
เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม
Your life vest has oral tubes for further
ครับตอนนี้เรามาถึงที่สิงคโปร์ชางงีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เทอร์มินอลสี่ครับ ก็เวลา ท้องถิ่นตอนนี้บ่ายสองห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไป ผ่านพิธีการทางตมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างรีบแล้วครับ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วครับ ครับตอนนี้เราผ่านตม.สิงคโปร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรียกว่า วุ่นวายครับ คนไม่เยอะครับ แต่ว่าค่อนข้างช้านะครับ เมื่อกี้สแกนนิ้วไม่ผ่านด้วย แต่ก็ยังดีที่เจ้าหน้าที่มามาช่วยนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ไม่ได้รอโหลดกระเป๋า แต่ว่า เดี๋ยวต้องไปรับซิมนะครับ ซิมการ์ด
Uh, hundred. You give me two?
Oh, sorry, cannot really cannot. Thank you.
You give me too much already. You give me too much. I give you one hundred. Uh, I give you one hundred. Then you give me two hundred.
ครับตอนนี้เราได้ซิมการ์ดมาแล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไปเดี๋ยวไปกดตังค์ครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ ผมใช้บัตร นะครับยูทิปนะครับ จากกสิกรนะ กดตังค์จากตรงนี้นะครับ ตู้ ยู โอ บี นี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยกดนะ เดี๋ยว มาลองดูกันก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ อ่าผมกดออกมา สี่สิบ เหรียญสิงคโปร์นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้จ่าย อันนี้กดฟรีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมณวันนี้นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม อ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าเมืองครับ ด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ ครับตอนนี้เรามาถึง ตึก marinabaysan นะครับ ที่เป็นตึกรูปเรือนะ ตอนนี้เรารอขึ้นสกายพาร์คนะครับ เวลาตอนนี้ไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเวลาเลยแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่ บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าหลงทางแล้วก็ไป delay ครับ เขาก็เลยให้มาต่อแถวนะครับ ตอนนี้แถวยาวมากนะครับ ตรงนี้ ก็คือสกายแซนสกายพาร์คนะครับ จะตั้งอยู่ที่ตึก marinabaysan นะครับ หากใครนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพนิ่งไว้ให้ว่ามันคือตึกนี้นะ ขึ้นมาก็เราก็จะเห็นอ่าวมารีนาเบย์นะครับ ตรงนั้นเขาก็ปัจจุบันนี้กำลัง ก่อสร้างปรับปรุงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือ Art Science Museum นะครับ หรือเขาจะเรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์ศิลปะนั่นแหละครับ อ่า ตรงตรงนี้ก็คือ อ่า Apple Store นะครับ ฝั่งตรงข้ามนู่นนะครับ ก็คือสิงโตพ่นน้ำที่เป็น สัญลักษณ์แลนด์มาร์คของ สิงคโปร์นั่นแหละครับ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะตกนะครับ เราไปดูอีกมุมนึงนะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณที่เขาเรียกกันว่า หัวเรือแหละครับว่าว่า เราได้อยู่แค่บริเวณแถวๆนี้ นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ทราบว่า วันธรรมดาวันปกติเนี่ยในทุกๆวันเนี่ยจะ เยอะแบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือหลุยส์วิลตอง ครับสินค้าจำหน่ายแบรนด์เนมครับอ่าที่เราเห็นตรงนี้นะครับอ่าตอนกลางคืนเดี๋ยวก็จะมี น้ำพุแสงสีเสียงนะครับ ตรงนี้ครับด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็คือสะพานเฮนริกบิชนะครับ เดี๋ยวตอนค่ำเราเราจะกลับมา อีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งเยื้องๆกันเลยนะครับ มา มุมนี้เรียกว่ามุม มุมมหาชน ครับ อ่าเราจะเห็นนะครับก็คือ สิงคโปร์ไฟเออร์นะครับ ที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสนามแข่งฟอร์มูล่าวันนะครับ ซึ่งสิงคโปร์นั้นเป็น เจ้าภาพจัดการแข่งขัน หนึ่งสนามนะครับในแต่ละซีซั่นนะครับ ตรงนู้นก็เป็นสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์นะครับ ที่เคยจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมมาแล้วนะครับ ด้านล่างที่เราเห็นนี่ก็คือ Flower Dome นะครับ แล้วก็ Super Tree Grove นะครับ หรือที่เขาเรียกบริเวณตรงนี้ก็คือ Garden by the Bay นั่นแหละครับ อืม ด้านนี้ครับโอ้อาจจะถ่ายยากนิดนึงครับ เพราะว่า คนนั่งอยู่นะครับ ก็คือมารีนาบาลาสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปในวันพรุ่งนี้แล้วตรงนั้นก็คือเขื่อน ที่เขากั้นน้ำทะเลหนุนนะครับ อ่า นี่นะ โอเค หลายๆที่หลายๆอย่างนี่ก็กำลังก่อสร้างครับ ด้านล่างก็เป็น Super Tree Grove Garden by the Bay นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ สืบราคาดูก็ปรากฏว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน <laughs> อ่า เรียกว่าสัญลักษณ์ของสิงคโปร์นี่ เราต้องเห็นภาพแบบนี้แหละครับ ก็คือเรือน้อยใหญ่เรือสินค้าเนี่ยครับ กำลัง ต่อแถวกันเข้า ช่องแคบสิงคโปร์นะครับ เนี่ย เนี่ยนะ อืม ตอนนั้นก็เป็นมารีนาบาลาสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพรุ่งนี้ ครับ <laughs> โอเค ยังไงใครที่เข้ามาดูก็กดติดตาม กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องปีศาจหมูออนทัวร์ ด้วยนะครับ อ่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาคนเดียว คนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายจริงๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวออกกันแล้วครับ เดี๋ยวลงกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อนะครับ เอ๋ปะ